สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ขอเสนอสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลตันหยงมัด
ตำบลตันหยงมัส เป็นตำบลหนึ่งใน7ตำบลของอำเภอระแงะ เป็นตำบลที่เก่าแก่ คำว่าตันหยงมัส มาจากภาษามาลายูท้องถิ่น คำว่าตันยง แปลว่าต้นพิกุล คำว่ามัส แปลว่าทอง มีความหมายว่า ต้นพิกุลทอง มีพื้นที่ทั้งหมด 77.79 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 26,389 ไร่ มีทั้งหมด 13 หมู่บ้าน มีครัวเรือน 3,961 ครัวเรือน จำนวนประชากรประมาณ 7,048 คน ร้อยละ 95 นับถือศาสนาอิสลาม และร้อยละ 5 นับถือศาสนาพุทธ
มีอาชีพหลักคือ เกษตรกร ปลูกสวนยางพารา สวนผลไม้ เช่น ลองกอง มังคุด เงาะ ทุเรียน เป็นต้น รองลงมาอาชีพค้าขาย และรับจ้างทั่วไป
ด้านสถานที่สำคัญแหล่งท่องเที่ยว เช่น สวนสาธารณะวัชระอุทยาน สถานีรถไฟตันยงมัส ตลาดสดตันยงมัส วงเวียนลองกอง โรงพยาบาล โรงเรียน วัด และมัสยิดที่เก่าแก่อายุ 70 ปี
ด้านศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น รำมโนรา ประเพณีศาสตร์เดือนสิบ ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ สรงน้ำพระพุทธรูป รับเจ้าเข้าเมือง ตามประเพณีท้องถิ่นแต่โบราณ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ กิจกรรมกวนอาสุรอสัมพันธ์ เมาลิดสัมพันธ์ และโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ เป็นประจำทุกปี
ด้านกลุ่มองค์กรและเครือข่ายโอท็อป เช่น กลุ่มปลาส้มชายแดนใต้ กลุ่มส้มแขกแปรรูป กลุ่มน้ำผึ้งชันโรง กองทุนในชุมชน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านร่อน บ้านไทย และบ้านปูลาไซ
คณะทำงานการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับตำบล มีกำนันตำบลตันหยงมัส เป็นหัวหน้าคณะ และผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน เป็นคณะทำงานในระดับหมู่บ้าน มีบัณฑิตอาสามาตุภูมิทุกหมู่บ้าน เป็นคณะทำงาน มีหน้าที่ติดตาม และสนับสนุนการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ สนับสนุนการจัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชนบท เช่น ข้อมูลจปฐและข้อมูลกชช2ค
ประชาสัมพันธ์ ส่งเสริม และสนับสนุนการจัดทำข้อมูล ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และใช้ข้อมูลในการวางแผนพัฒนา และแก้ไขปัญหาของตำบล ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และมีประสิทธิภาพ การใช้งานโปรแกรม CLA และการวิเคราะห์ข้อมูล และการจัดทำแผนพัฒนาตำบล การจัดลำดับความสำคัญของปัญหา จากการวิเคราะห์ข้อมูลระดับตำบล และแผนภาพประกอบการตัดสินใจ ได้แก่ 1. การจัดการความเสี่ยงชุมชน 2. การบริหารจัดการชุมชน 3. การพัฒนาด้านอาชีพ 4. การจัดการชุมชน 5. แก้ไขปัญหาความยากจน